Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
กลับมาในช่วงนี้นะครับกับรายการชัดเจนเปลี่ยนชีวิตนะครับช่วงที่แล้วนะครับรับรู้เรื่องราวนะฮะการดำเนินชีวิตนะครับของท่านดรสมชายหัตถลีลหาไปแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่กับการทำธุรกิจกับ Joy and Coin Corporation ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญนะครับหลายคนสงสัยกับผลิตภัณฑ์ยาน้ำสมุนไพรยงเหิง เรื่องราวเป็นอย่างไรที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และที่สำคัญครับแผนการตลาดที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ ในช่วงนี้นะครับเราพูดคุยกับท่านดรสมชายกันต่อดีกว่านะครับ ท่านดรครับหลายคน ชื่นชอบแล้วก็ เรียกได้ว่ายาน้ำสมุนไพรยงเหิงนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจตรงนี้
ครับ
ขอย้อนถามนิดนึงว่ายาน้ำสมุนไพรยงเหิงมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ต้องพูดให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยดำเนินมาแล้วก็ประจวบเหมาะ
ครับ
เหมือนกับว่าเวลาที่ผมเรียนเมื่อครู่ที่บอกว่าเรียนแล้วก็ไปเรียนช่าง
ครับ
แล้วก็มางานทำงานรับเหมา
ฮะ
พอรับเหมาก็พัฒนามาสร้างบ้านจัดสรร
ครับ
แล้วก็ทำงานต่อๆมานะครับ แต่ช่วงจังหวะที่ไปทำงานบ้านจัดสรรรับเหมา ก็ไปเจอบุคคลท่านหนึ่ง
ครับผม
ก็ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งท่านก็ได้กรุณานะครับ
ครับ
ก็บอกว่ามีสูตรยาหนึ่งเนี่ยนะครับ สามารถ ที่จะรักษาคนได้แต่ปัญหาก็คือว่า
อืม
มันเป็นแค่สูตรนะยังไม่สามารถเอามาขึ้นทะเบียนยังไม่สามารถมาพัฒนาขนาดมาเป็นยาได้
อะฮะ ครับ อืม
ลองเอาไปดูซิมีแค่สูตรไปทำได้อย่างไร
อืม คือให้แต่สูตรมา
ให้สูตรมา
ครับผม
ผมก็ลองเอาสูตรมาดูว่าเอ๊ะมันจะพัฒนาได้อย่างไร
อืม อืม
ก็เริ่มไปศึกษา
ครับ
แล้วก็ลองทำกระบวนการจนกระทั่งออกมาเป็นยา
อืม ครับ อืม
ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะครับ
ครับ
พอได้เรียนรู้ได้พัฒนาจนกระทั่งขึ้นทะเบียนออกมาเป็นยาแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่ทำอะไร
ครับ
ก็ยังแค่ แนะนำให้คนดื่ม
อืม
เอาไปขายตามห้างบ้างอะไรบ้างเอ๊ะมันก็คนก็ติด
ครับ
ใช้ได้ดี
อะฮะ
เอ๊ะก็น่าจะได้ผล
อา
ก็บังเอิญประจวบเหมาะอีกแหละก็มีคนมาหาแล้วก็บอกว่าอยากชวนมาทำเป็นช่องทาง
มีเสียงตอบรับกลับมา ครับผม
MLM
ครับ
พอคนมาชวนมาชักจูงให้ไปทำก็ไม่เป็นไรนี่มันไม่มีอะไรเสียหาย
ครับ ไม่อะไรเสียหายอือฮึ
ก็ลองดู
ครับ
แต่พอเราเล่นลองแล้วเนี่ยก็ด้วยความเป็นคนที่
อืม
ชอบเรียนรู้ชอบศึกษา
ครับ
ก็ไหนๆเข้ามาแล้วก็ขอเรียนรู้ซิว่ามันเป็นยังไง
อืม
ก็ค้นพบอีกว่า ถ้าจะทำขายตรงแล้วเนี่ยจะให้ได้ผลต้องปรับปรุงวิธีการต้องพัฒนารูปแบบไม่ใช่เป็นขายตรงอย่างที่เราเป็นหรือที่เขาเป็น
อืม ครับผม
ทำสิ่งที่มันให้มันเป็นความแตกต่าง
ที่เขายังไม่ได้ทำครับ
นะครับ
อืม
สร้างให้เป็นความแตกต่างแล้วก็ค้นพบว่าความแตกต่างที่เราจะทำเนี่ย
ครับ
มันสามารถตอบโจทย์
อืม
ที่ทำให้ ผู้คนเนี่ย ประสบความสำเร็จได้จริง
มาถึงทางจอยคอยดีกว่านะฮะท่านสมชายครับว่าเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นกระบวนการเรื่องของโยงเหิงไปละนะฮะที่เรียกได้ว่าหลายคนประทับใจนะฮะ แผนการตลาด นะครับที่เรียกได้ว่าทำให้คนหลายล้านคนประสบความสำเร็จได้จนถึงวันนี้ ก็เป็นกระบวนการทางการเรียนรู้และความคิดอีกเหมือนกัน
ครับถูกต้องเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เรา
ครับ
ไม่รู้มาก่อนเนี่ย
ครับ
ไม่ดีเท่ากับเข้าไปรู้
อืม
พอเราได้รู้ถึง รากฐานรู้ถึงความต้องการ
ครับ
ที่ผมพูดตอนต้นว่าถ้าเราไม่เจ็บเราคงไม่ได้
อือฮึ
เอาเวลาที่ผมศึกษาว่าอะไรคือ คำถามอะไรคือโจทย์ ที่ผมต้องแก้เนี่ยผมต้องไปดูก่อนว่าอะไรคือปัญหา
ครับ อ๋อ
แล้วเมื่อเรารู้ว่าปัญหาของ MLM คืออะไร
ครับ
ก็เป็นคำตอบเหมือนกันว่าถ้าวันนี้จะแก้ปัญหาของ MLM ได้ต้องหาวิธีการที่มีเครื่องมือ
อืม
ที่จะแก้ปัญหาไม่ให้ปัญหาของ MLM นั้น เป็นปัญหาต่อไป
ครับ
เช่นยกตัวอย่างว่าเราไปค้นหาว่าถ้าคนไม่สำเร็จ MLM เนี่ยเพราะอะไร
อืม
เราค้นพบว่าเอาละ เขาไม่สามารถเข้าใจในระบบได้
ครับ
เราก็ต้องมีอะไรที่ทำให้เขาเข้าใจก็ต้องมีระบบ Online
Online อือฮึ
การนำเสนอข้อมูลที่ทำให้เข้าถึงข้อมูล
ครับ
แล้วการให้ข้อมูลที่ถูกต้องที่ทำให้คนไม่สามารถไป อธิบายโดยยาก
อืม
แล้วก็บอกโดยถูกต้อง
ครับ
ยกตัวอย่างนี้นะครับ
ครับ
หรือถ้าบอกว่าเอ๊ะขายตรงจะมีปัญหามากเลยถ้าเกิดมีสินค้าไม่กี่รายการ
อา
แล้วเวลาไปชวนคนก็อาจจะทำให้คนเนี่ยนะครับรู้สึกถึง สิ่งที่เป็นความยากถ้าจะต้องไปนำเสนอต่อเพราะว่ามันขายสิ่งที่คนอาจจะไม่ต้องการ
อืม ครับ
พอเราเอาสิ่งที่มันเป็นการเติมเต็มแก้ปัญหานี้โดยการบอกว่ามีสินค้าหลากหลายนะ
อืม ครับ
มันก็มีสินค้าหลากหลายนับหมื่นรายการเข้ามามันก็แก้ปัญหาได้ว่าเอาละถ้าต่อไปนี้ไปชวนคนคงไม่ต้องบอกว่าเรามีสินค้าไม่มีกี่รายการ
อืม อะฮะ
มันก็เป็นการแก้ปัญหาเหมือนกัน
มันก็เป็นเรื่องนี้อืม
หรือถ้าบอกว่า ขายตรงมักจะมีความไม่สะดวกนะเวลาชวนคนแล้วจะไปรู้ไปซื้อที่ไหน
ครับ
แล้วก็ออกแบบระบบ e-wallet ให้มัน
อืม
Online และสามารถเบิกสินค้าที่ไหนก็ได้
อืม ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็ทำให้ง่ายต่อการทำธุรกิจเห็นภาพไหมครับก็แก้ปัญหาความไม่สะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพูดกันว่าวันนี้สิ่งที่ผมค้นพบก็คือการออกแบบขายตรงสะดวกซื้อ
อืม ครับ
ที่มันมีสินค้าหลากหลายเนี่ยแล้วก็เป็นความสะดวกจากระบบ
อืม
Online ที่มีระบบ e-wallet ไม่ใช่ว่าเขาแค่เอาของไปขายเท่านั้นเขาเอาของมาขายก็ได้เข้าระบบก็ได้ไปเปิดร้านก็ได้
อืม อา ครับผม เปิดร้านก็ได้ครับ
นะครับหรือว่าแม้แต่ว่าการชวนเขามาทำธุรกิจ
ครับ
เอาสินค้าไปขาย
อืม
มาบริโภค ให้บริการลักษณะเติมเงิน
ครับ
ต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้คือเราจะสามารถเอาเรื่องของวงงานบริการและสินค้ามารวมกัน
ครับ
ที่ทำให้ระบบเนี่ยมันมีศักยภาพในการใช้เป็นตัวขยายธุรกิจ
อือฮึ
ทำให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ทำให้เขาไปบอกต่อทำให้เขาสร้างเครือข่าย
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกคนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่า มันเป็นการเข้ามาทำธุรกิจด้วยความรู้สึกว่านี่คือธุรกิจของเขา
อืมนี่คือเหมือนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ
ถูกต้องครับ
นะฮะ
เพราะมนุษย์เราเนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆเลยนะว่าวันนี้เนี่ย ถ้าจะไปหาความมั่นคงในอาชีพมันยากที่จะหาความมั่นคง
ใช่ครับ
ในอนาคตด้วยนะเพราะว่าต่อไปอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับพอถึงเวลามู่ช่วงชีวิตเวลาของเขาเนี่ยอาชีพนั้นๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เรียกว่ามีช่วงวงจรชีวิต
อืม
มี life cycle พอถึงจุดๆหนึ่งมันก็จบไป
ครับ ใช่ครับ
เช่นพนักงานทำงานถึงระดับหนึ่งพอคุณอายุงานมากขึ้น
อืม ก็หมด
ประสิทธิภาพด้อยลงเขาก็คงต้อง
ครับครับ
lay off
ก็หมดเวลาใช่ครับ
นะครับหมดเวลา
ครับ
ดาราสวยก็คงไม่ได้สวยตลอดนะครับก็คงจะหมดเวลาเหมือนกัน
ใช่ครับ อืม
ฉะนั้นทุกอย่างมันมีขึ้นและมีลง
ครับ
ความสามารถคนเรามีขึ้นและมีลง
อืม
แต่ ระบบ ถ้าเราสร้างระบบที่ทำให้มันมีการขยายตัวและทุกคนผูกโยงกันด้วยระบบ
ระบบ อืม ครับ
ระบบจะช่วยขับเคลื่อนที่ทำให้เขามั่นคงในอาชีพได้
อืม
งั้นวันนี้จอยคอยก็เลยสร้างระบบที่ทำให้ทุกคนมีเครื่องมือเหมือนเป็นเครื่องมือนะครับในการขับเคลื่อนทำให้เขาสำเร็จโดยไม่ยาก
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะพูดได้ไหมครับว่า Joy and Coin Corporation มีจุดเด่น
ครับ
ที่นำหน้าด้วยเรื่องของระบบ
ครับ
ในการที่เป็นเครื่องมือเป็นมือไม้นี่แหละที่จะทำให้หลายคนเนี่ยทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
คือถ้าบอกว่าวันนี้คนจะสำเร็จเนี่ยแล้วก็ความมั่นคงของคนเราจะเกิดเนี่ยถ้าเราไปทำอาชีพอื่นอาจจะไม่มั่นคงเพราะไปขึ้นอยู่กับคนอื่น
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าวันนี้เรานึกถึงว่าต่อไปการแข่งขันที่มากขึ้นเนี่ย
อือฮึ
คนจะเลือกอาชีพอะไรที่มั่นคงต้องเป็นอาชีพที่เขาต้องเป็นเจ้าของ
ต้องเป็นเจ้าของใช่ครับ
และทีนี้ถ้าคนบอกจะมาเป็นเจ้าของเนี่ย ไหนจะต้องเงินทุน
อะฮะ
สินค้า
ครับ
ระบบ
ครับ
เทคโนโลยี
อืม
นะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนไม่มีทางที่จะสามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกัน และก็ไม่สามารถแข่งขันได้กับตลาด
ใช่ครับ ครับ
นั้นสิ่งเดียวก็คือว่าเขาต้องหาเครื่องมือที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องลงทุนมาก
อืม
ลงทุนน้อย
อือฮึ
ความสามารถเขาทำได้เพราะว่ามันอาศัยความสามารถคนอื่นด้วย
ครับ
แล้วก็ระบบสินค้าที่มีสินค้าหลากหลายด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่านี่คือการลงทุนที่เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ อืม
ไม่ใช่แค่ว่าทำธุรกิจโดยการเป็นเจ้าของอาชีพ
อือฮึ ครับ
ที่เขาทำ
อะฮะ
แบบชั่วคราวนะ
ใช่ครับ
มันเป็นธุรกิจตลอดไป
วันนี้ครับ Joy and Coin ก้าวเข้าสู่ปีที่ 12 ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับหลายต่อหลายคนคนหลายล้านคนเริ่มที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น หลายคนกำลังบอกว่าถ้าวันนี้เรากำลังจะเริ่มนับหนึ่ง จะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะครับ
อือฮึ
ผมได้พูดไปแล้วว่าวันนี้ความสำเร็จของผู้คนเนี่ยต้องมาจากความมุ่งมั่นความขยันและความอดทน
ครับ อืม
ในแต่ละช่วงจังหวะชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้นะครับ เราจะมีอายุมาผ่านมา 30 40 50 แต่เรายังหาคำตอบไม่ได้ว่าเราสำเร็จอะไรบ้างไม่เป็นไรครับนับหนึ่งใหม่
ครับ อะฮะ ครับ อืม
คนเราเนี่ยจะผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับจะกี่ร้อนกี่หนาวกี่ปัญหาก็แล้วแต่
ครับ ฮะ
แต่สิ่งเหล่านั้นคือประสบการณ์ชีวิต
อาใช่ครับ
ที่ทำให้เราตัดสินใจได้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะเลือกใหม่เนี่ย
ครับ อืม
มันสามารถทำให้เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้
อืม ครับ
ก็ไม่สายครับที่จะเริ่มต้นตรงนี้แหละครับที่ผมภูมิใจเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่า
อือฮึ
วันนี้สิ่งที่เราคิดเนี่ย
ครับ
เป็นการเปิดโอกาสเป็นการสร้างโอกาส ถ้าพูดว่า คนหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงอย่างไร
อืม
สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
ถ้าวันนี้คนหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงและท่านเป็นคนหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลง สามารถไปเปลี่ยนคนอีกนับล้านคนได้ เหมือนที่ผมกำลังทำเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นความภูมิใจ
ครับ
เพราะว่าระบบที่ผมออกแบบมานี้เนี่ย โดยหลักใหญ่ๆแล้ววัตถุประสงค์หลักที่ออกแบบมาระบบนี้สร้างระบบมาเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คน
อืม
เพราะเรานึกดูสิครับว่ากับเงินทุนมหาศาลที่ผมต้องลงทุนต่อเนื่อง
ครับ
นับพันล้านเนี่ย
อะฮะ
เพื่อการที่จะให้คนเข้ามาได้มีโอกาสจะสร้างอาชีพ
ครับด้วยตัวเอง
นะครับ
ครับ
คือนึกง่ายๆว่าทำไมถึงเชื่อว่าเป็นการสร้างโอกาสทางอาชีพ
อืม
ถ้าวันนี้ผมเอาเงินพันล้านไปสร้างห้าง
ครับ
แล้วผมก็กำไรอยู่คนเดียว
อา
ผมก็คงรวยอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
แต่วันนี้ผมกำลังจะสร้างห้าง
อืม
แล้วเงินที่ ไปลงทุนในเงินผม
อะฮะ
แต่เวลาผมมีกำไรในส่วนต่างผมเอากำไรมาแบ่งเป็นส่วนๆโดยต้องบอกว่ากำไร4ส่วนเนี่ยผมเอา1ส่วน
อืม ครับ
อีก3 ส่วน
อีก 3ส่วน
ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจได้มาแบ่งกันในแผนการตลาด
อยากจะให้ท่านดรสมชายนะครับฝากถึง สมาชิกทุกท่านหรือรวมไปถึง คนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกที่กำลังรับชมรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตของเราอยู่ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดเนี่ยนะครับ ตลอดเวลาที่ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผมค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร ทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ครับ ในอดีตเวลาที่ผมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยผมต้องขวนขวาย แล้วผมรู้ว่ามันยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถที่วันนี้สามารถทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนมาอย่างนี้ได้ก็เพราะความตั้งใจและความอุตสาหะของผม แต่สิ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงนั้นผมได้เอาสิ่งที่ เป็นบทเรียนตรงนั้นมาใช้ในการพัฒนาระบบบริษัท และเชื่อมั่นเลยครับว่าสิ่งที่ผมกำลังทำเนี่ย เป็นความตั้งใจครับที่ผมเชื่อว่าจะสามารถเปลี่ยนผู้คนอีกมากมาย ลองดูครับว่าวันนี้ท่านมีอะไรที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ลองเลือกดู แต่ถ้ายังคิดไม่ได้ยังไม่มี ลองเลือกจอยคอยครับ
เป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เชื่อว่านี่แหละครับบริษัท Joy Coin Corporation โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบจะทำให้คุณผู้ชมนะครับประสบความสำเร็จและมีรายได้ตลอดไปนั่นเองนะครับวันนี้นะครับถึงเวลาสุดท้ายของรายการนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านดร.สมชาย หัตถิลีลหาที่ให้เกียรติกับรายการ Just Change แล้วก็ให้ข้อคิดนะครับรวมถึงแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
เอาละครับผู้ชมครับรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้นะฮะก็หมดเวลาลงแล้วนะครับและสามารถกลับมาติดตามรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตได้ทุกๆวันศุกร์นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มทาง JCTV นะครับจานดำ PSI ช่อง 126 วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก๊อปปี้รวมถึงท่านดร.สมชายคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.